สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pungpeee อีกแล้วนะคะ วันนี้ปอยจะพามาทัวร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ นี่เลยวิทยาเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ก็อยู่ตรงถนนประชาราษฎร์หนึ่งนั่นเอง วันนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้มาเดินเล่นที่มอเนาะก็เลยจะมาแนะนำตึกและอาคารต่างๆให้น้องๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนที่นี่ ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรา เข้ากันดีกว่าเนาะไป ตึกแรกนะคะ เดินตรงไปบันไดตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นสำนักงานแบบนักศึกษาอย่างเงี้ย พวกแบบว่าเรื่องการลงทะเบียนเรียนล่าช้าอะไรเงี้ยก็สามารถมาตึกนี้ได้โอเคนะกลับไปตรงนี้กันดีกว่าค่ะ ไปเลย ร้านกาแฟ ร้านล็อกเก็ตนั่นเอง ก็ซื้อกาแฟกินบ่อยมากนะคะร้านนี้ อร่อยแล้วก็ราคาดีด้วย ไปแบบนี้ดีกว่าค่ะ เดินตรงมาหน้ามอเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ เราเดินไปเลย อันนี้ก็จะเป็นอาคารนวมินทร์นะคะ อาคารนวมินทรราชินี ก็มี สิบสอง ชั้นนะคะ ซึ่งคณะ อ้าว มัน <laughs> ป้ายนี้ปิด <laughs> คณะเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะ ก็อยู่ชั้น สี่ ห้า หก อย่างเงี้ย ชั้นสี่ ชั้นห้า เออ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ อันนี้เลย และข้างๆตึกอาคารนวมินทร์นะคะ ก็จะเป็นหอสมุดกลาง ห้องสมุดเนี่ยต้องขึ้นบันไดขึ้นไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ ขึ้นไป นี่นะคะ ก็จะเป็นสำนักหอสมุดกลางนั่นเองค่ะ เราก็สามารถมาอ่านหนังสือหรือว่าเล่นบอร์ดกงบอร์ดเกมได้ที่นี่นั่นเองค่ะ เราเดินตรงมานะคะ ก็จะเป็นร้านริมน้ำค่ะ ก็ขายแบบน้ำเครื่องดื่มไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้านที่แบบถ่ายเอกสารด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ตรงนี้เลยสำหรับน้องๆปริญญาตรีหรือพี่ๆปริญญาโทนะคะ ที่กำลังจะเข้าเรียนที่นี่เนาะ แล้วแบบเหมือนมาคนเดียวไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเปิด Facebook แล้วก็เข้ากลุ่ม KMUTNB Community ได้นะคะ กลุ่มนี้ก็เอาไว้หาหอหาเพื่อนหรือถามเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีศิษย์เก่าหรือรุ่นพี่มาตอบนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระ แล้วก็เป็นเรื่องแบบบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้นะ เพราะว่ามันก็สนุกดี เป็นสีสัน แล้วก็ทำให้เราไม่เหงานั่นเองค่ะ อย่าลืมเข้ากลุ่มกันนะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามสะพานเขียวไปคณะอื่นๆกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเวทีที่แบบว่าจะมีแบบว่านักศึกษาอย่างเงี้ยมาร้องเพลงอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็น้องๆเห็นลานกว้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตลาดนัดเนาะ ถ้าตอนเปิดเทอมเนี่ยจะมีตลาดนัดก็คือมีทุกวีคนะคะ เป็นตลาดนัดประจำสัปดาห์ ตลาดนัดก็ไม่ไก่กาทุกคน น้ำมะพร้าวปั่นสดนะอร่อยมากเลย ตลาดนัดอะก็มีปลาโป่งด้วยนะทุกคนก็แบบเออมาคลายคงคลายเครียดที่นี่ได้ค่ะ และข้างๆโรงอาหารนะคะ ก็เป็นธนาคารกรุงเทพค่ะ ก็คือบัตรนักศึกษาเนี่ย มันก็เป็นบัตรธนาคารของธนาคารกรุงเทพนะ เหมือนที่บางมดเลย ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ข้างๆ U Store แล้วก็แบบมีร้านแว่นตรงแว่นตาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นคณะวิศวะ ตรงไปอีกก็เป็นสนามกีฬา ตรงไปอีกก็จะมีหอพักนักศึกษาเดี๋ยวเราไปกันค่ะ <laughs> ระวังนะคะทุกคน วิศวะค่ะ ไป นี่เลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นคณะวิศวะนะคะ ซึ่งถ้าเดินตรงไปลึกๆหน่อยเนี้ย ก็จะเป็นโรงเรียนเตรียมวิศวะนะคะ แล้วก็มีสนามกีฬา เดี๋ยวเราค่อยถ่ายฟุตเทจสนามกีฬาให้ดูอีกครั้งนะคะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปที่เดิมนะว่ามีคณะอะไรบ้างเพิ่มเติมนะคะ โอเค เดี๋ยวเดินเดินย้อนกลับไปก่อนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะก็คือเหมือนข้ามสะพานมาแล้วก็คณะก็อยู่นี่เลยนะคะ เนี่ยเราก็เดินไปทางขวาใช่ไหม ผ่านคณะสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นทะลุหน้ามอแล้วก็คือเราเดินเป็นวงกลมอยู่นะคะ ตอนเนี้ย เมื่อกี้ที่แพนกล้องไปนะคะ ก็คือคณะสถาปัตย์นั่นเอง เราเดินมาตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็เดินมาถึงหน้ามอแล้วเห็นไหมเป็นอาคารนวมินทร์เหมือนเดิมนั่นเองนี่ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนั่นเองนะคะก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะเดินวนกลับมาก็อยู่ที่อาคารนวมินทร์เหมือนเดิมนะคือบอลนั่งอยู่ตรงหน้าอาคารนวมินทร์นั่นเองนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปทัวร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นมหาลัยที่เล็กๆนะคะ อบอุ่นแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็ขอให้ชีวิตมหาลัยของน้องๆเนี่ยมีความสุขนะคะตลอดสี่ปีเนาะนะคะที่เรียนปริญญาโทก็ขอให้ทำโปรเจกต์ได้อย่างราบรื่นโอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะคะแต่ปอนก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยโอเคเดี๋ยวเรา ลาไปก่อนนะคะกับหน้าตึกอาคารนวมินทร์เนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย